โอ้ยยตอนนี้คุณอยู่กับ PeExTic Research อะไรที่ต้อง Research เรา search มาให้แล้ว PokemonScarlet Violet วันนี้นะครับ เราก็อยู่กับอีเวนต์ raid 7 ดาวกันอีกแล้วนะครับ ซึ่งรอบนี้เนี่ยก็เป็น 7 ดาวบาชาโมนั่นเอง ก็อีเวนต์นี้นะครับจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 12 มกราคม 2024 นะครับถึง 14 มกราคม 2024 แล้วก็รอบ 2 นะครับจะเริ่มวันที่ 19 มกราคม 2024 แล้วก็จบวันที่ 21 มกราคม 2024 นะครับ ก็เจ้าบาชาโมตัวนี้นะครับจะเป็นโปเกมอนธาตุไฟแล้วก็ fighting นะครับ Tera Raid ที่มาเนี่ยก็จะเป็น Tera Raid ธาตุ Flying นะครับหรือว่าธาตุบิน นิสัยนะครับเป็น Adamant นะครับเพิ่ม ATK ลด Special ATK Ability เป็น Hidden Ability นะครับ Speed Boost ท่าที่ติดมานะครับก็จะมีท่า Burst Kick Brave Bird Earthquake แล้วก็ Low Kick นะครับ ส่วนโปเกมอนที่ผมจะแนะนำให้เอาไปโซโล่นะครับนั่นก็คือมิไรดอนนั่นเองมิไรดอนนะครับโปเกมอนประเภทสายฟ้าและก็มังกรธาตุเนี่ยก็ค่อนข้างดีอยู่แล้วนะครับ Tera เนี่ยใช้เป็น Tera อะไรก็ได้นะเพราะเราไม่ได้แปลง Tera แน่นอนนะครับไอเทมนะครับติดเป็น Light Orb นะครับเพิ่มความแรงของท่าเนี่ย 30% นิสัยนะครับใช้เป็น Modest นะครับเพิ่ม Special ATK ลด ATK แล้วก็ EV นะครับลงเป็น Special ATK กับ HP 252 นะครับท่าที่ติดไปนะครับก็จะมีท่า Charge Taunt Metal Sound แล้วก็ Electro Drift นะครับวิธีการสู้นะครับผมจะมี step ให้แบบล็อกตายตัวเลยนะครับเป็น step ที่ทำครบก็คือจบ raid ได้เลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับเราต้องการบอทนะครับที่มี Intimidate นะครับก็จะมีพวกมูฮอควินดี้แล้วก็เคนทารอสนะครับพวกตัวเหล่านี้จะช่วยลด damage กายภาพได้นะครับก็หนึ่งเลยคือจำเป็นต้องมีนะครับบอทที่มี Intimidate ถ้าเป็นมูฮอคได้เนี่ยจะดีมากนะครับเพราะว่ามูฮอคเนี่ยจะมีท่า Feather Dance นะครับช่วยลด ATK ให้อีกทีละ 2 ระดับนะครับซึ่งถ้าเข้ามาแล้วไม่เจอบอทที่มี Intimidate นะครับก็กดออกได้เลย แล้วก็บอทอีกประเภทหนึ่งนะครับก็คือบอทที่ใช้ท่าประเภทชาได้นะครับก็จะมีอย่างแบ็กกี้นะครับที่ใช้ Thunder Wave ได้ทำให้ บาชาโมเนี่ยติดชานะครับ ตัวเลือกของบอทนะครับก็จะมีแบบ Intimidate 2 ตัวก็เล่นได้แล้วนะครับหรือว่าจะเป็น Intimidate มาคู่กับตัวที่ใส่ชานะครับก็เล่นได้นะครับซึ่งถ้าไม่เจอตัวพวกนี้นะครับก็รีห้องได้เลยนะครับกดออกแล้วก็เข้าใหม่ได้เลยบอทตัวหนึ่งที่ห้ามมีเลยนะครับนั่นก็คือเจ้าต้นมะกอกนะครับเพราะว่ามันจะทำการกลบ field สายฟ้าของเรานะครับก็ถ้าเจอบอทตัวนี้เนี่ยก็กดออกไปได้เลยนะครับ ซึ่งผมเองก็รีจนเจอบอทชุดนี้นะครับเป็นแบ็กกี้มาคู่กับเคนทารอสนะครับ1ตัว Intimidate 1ตัวใส่ชานะครับก็ถ้าเป็นเซตอย่างนี้เนี่ยก็เล่นได้แล้วนะครับ แล้วก็ step เราจะใช้ step เดิมๆเลยนะครับมาถึงปุ๊บเนี่ย turn แรกใช้ Metal Sound นะครับก็ไม่รู้ว่าถ้าไม่โดนเนี่ย damage จะพอไหมนะครับแต่ว่าเอาให้โดนเนี่ยดีที่สุดนะครับ เราก็จะโดน Earthquake มาเจ็บๆหน่อยนะครับ แล้วก็ turn ที่2นะครับต้องใช้ Taunt เลยนะครับไม่งั้นเขาจะ buff โจมตี และเราจะยืนไม่ไหวนะครับ Turn ที่3เนี่ยใช้ Metal Sound ให้โดนอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ turn ที่4นะครับใช้ท่าชาร์จนะครับ ท่านี้จะทำให้ พลังป้องกันเวทเราเพิ่มขึ้นแต่ไม่จำเป็นนะครับไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรแต่สิ่งที่ได้มาคือทำให้ท่าเวทสายฟ้าเนี่ยแรงขึ้นอีก 50% ด้วยนะครับ แล้วก็ turn ที่5นะครับ turn สุดท้ายตรงนี้เนี่ยเราก็จะใช้ท่า Electro Drift เลยนะครับก็ถ้าครบ combo อย่างนี้นะครับไม่พลาดไม่ skill วืดนะครับก็จะสามารถ one hit KO เจ้าบาชาโมได้เลย เราก็จะใช้ step แบบนี้นะครับทุกๆ ครั้งเลยนะครับก็คือ turn 1 Metal Sound turn 2 Taunt นะครับ turn 3เนี่ย Metal Sound turn 4 Charge นะครับ turn 5 Electro Drift นะครับถ้าครบ combo อย่างที่ผมบอกไปนะครับก็ one hit KO ไปได้เลยแต่ถ้า Metal Sound ไม่โดนวืดบ้างสักทีนึงเนี่ยอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าจะสามารถ one hit KO ได้ไหมนะครับ ซึ่งถ้าใครเนี่ยลองดูแล้วนะครับมี Metal Sound วืดบ้างนะครับ one hit KO ได้ไหมก็คอมเมนต์บอกที่ด้านล่างได้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับก็ลองไปโซโล่กันดูนะครับก็ส่วนตัวเนี่ยถ้ารู้สึกว่าเสียงผมมันแปลกๆนะครับผมกำลังเป็นไข้อยู่นะครับก็ อาจจะแบบเสียงดูไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดเอาไว้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า PeExTic Research ขอตัวลาไปก่อนครับบาย